สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้ต่ายนำเอาคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้มาฝากกันนะคะ หลังจากจบเกมการแข่งขันระหว่างทีม IBK Altos ของชมพู่พรพรรณเกิดปราด กับทีม AI Paper Saving สโมสรต้นสังกัดของยาสมินแล้วก็พักจองอานะ มีคอมเมนต์เกิดขึ้นมากมายค่ะ ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคอมเมนต์ที่ชื่นชมสไตล์การเล่นของชมพู่พรพรรณเกิดปราดแล้วก็ชื่นชมคิมแชวอน ลิเบโรตัวสำรองซึ่งเป็นคนสำคัญในเวลานี้นะคะ เธอเข้ามาแทนชินยอนคยองค่ะ เนื่องจากว่าชินยอนคยองนั้นได้รับอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าค่ะ เรามาชมคอมเมนต์กันเลยนะคะ โดยที่คอมเมนต์แรกนะคะ เขาเขียนชื่นชมพรพรรณค่ะ เขียนไว้ค่อนข้างยาวนะ เขียนเป็นภาษาเกาหลีว่า พรพรรณเป็นผู้เล่นที่เก่งมากความรู้สึกตัว การป้องกัน และส่วนสูงในการบล็อกนั้นไร้ที่ติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความสูงในการสกัดบอลของเขานั้นสูงมาก สำหรับเซตเตอร์ ดังนั้นคุณจะเห็นความแตกต่างอย่างมากในการเคลื่อนไหวร่างกายของเขา เมื่อเทียบกับเซตเตอร์คนอื่นๆที่เคยเล่นมาก่อน คอมเมนต์ต่อมานะคะ เขียนเอาไว้ว่าพรพรรณเป็นเซตเตอร์ที่ยอดเยี่ยม ดังที่โค้ช IBK กล่าวว่า เขาเป็นผู้เล่นที่มีทักษะที่หายากในเอเชีย อย่างไรก็ตามผู้เซตสามารถแสดงทักษะของเขาได้ ก็ต่อเมื่อได้เจอกับผู้เล่นที่เก่งๆในทีม ไม่ว่าจะเก่งเรื่องการเสิร์ฟและการรับ รวมถึงการป้องกันที่ดี และตอนนี้ลิเบโรของทาง IBK รู้สึกว่าจะมีทักษะน้อยหน่อยนะแล้วเขาก็เขียนว่า ลิเบโร number 3 นั่นเองนะคะ แต่ในเกมการแข่งขันวันนี้เนี่ย ลิเบโร number 3 ไม่ได้ลงนะ คือเขาอาจจะมีการพูดแซวๆถึง ลิเบโรเบอร์ 3 หน่อยนั่นเองค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ เขียนเอาไว้ว่า มินกี้ตอบสนองต่อการจ่ายบอลของพรพรรณได้ยอดเยี่ยม ดีใจที่ได้เห็นปาร์คมินจีออกมาที่สนาม แม้สักเพียงครู่เดียวก็ตาม มินกี้ในที่นี้นะคะ ก็หมายถึงฮวางมินคยองนั่นเองค่ะ ซึ่งชาวเกาหลีเนี่ยก็จะชอบเรียกเธอสั้นๆว่ามิงกี้นะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขียนเอาไว้ว่าขอขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ ทุกคนในองค์กรเลย เป็นการชื่นชมทีม IBK Altos นะคะ ที่ได้รับชัยชนะในวันนี้ค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้สั้นๆค่ะ เขียนว่า Love IBK Love Number 14 นะ ก็เป็นการแสดงความชื่นชมต่อคิมแชวอนค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ เป็นคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลของทาง AI Pepper Saving นะ เขาเขียนว่า เปเปอร์ที่ยังไม่รู้สึกตัวจะต้องยุบทีมหรือเปล่าหรือจะมีการเปลี่ยนผู้จัดการทีม โค้ชคนนี้กำกับไม่เก่งเลยจริงๆ แม้ว่าจะให้คนข้างถนนมาดูแลคงทำได้ดีมากกว่าโค้ชคนนี้ ฉันรู้สึกหงุดหงิดมาก คุณภาพวอลเลย์บอลของทีมเปเปอร์นั้นลดลงเรื่อยๆ คอมเมนต์นี้ก็ค่อนข้างดุเดือดเลยทีเดียวนะคะทุกคน เป็นแฟนวอลเลย์บอลของ AI Paper Saving นะคะ ที่มองว่าการดูแลทีมของโค้ชคนนี้เนี่ยไม่ work เลยนั่นเองค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะ เขาก็เขียนถึง Paper Saving เหมือนกันค่ะ เขียนว่าการยุบทีมคือคำตอบของ Paper ค่ะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาเขียนเอาไว้ว่า ฉันคาดหวังว่าสมาชิกหมายเลข 3 จะป่วย และได้รับการรักษาระยะยาวในช่วงฤดูการแข่งขันนี้ โอ้โห เป็นการแซวที่ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างโหดเลยทีเดียว อยากจะให้ลิเบโรเบอร์ 14 ลงมาแทนเบอร์ 3 ก็เลยอยากจะให้เบอร์ 3 บาดเจ็บยาวเลยประมาณนั้นค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ เขียนเอาไว้ว่า ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะของ IBK Altos แข่งได้ยอดเยี่ยมมากๆ จุดไฟให้วอลเลย์บอลสปริงลุกเป็นไฟ เปเปอร์ตกอยู่ในห้วงของความพ่ายแพ้ สร้างสถิติแห่งความพ่ายแพ้ใหม่อีกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขียนไว้ว่า การแข่งขันในวันนี้จบเร็วมาก จบในเวลาเพียง 1 ชั่วโมง คอมเมนต์ต่อมาค่ะ พูดตามตรงเลยนะ ตอนนี้คิมฮีจินกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก เธอสูญเสียความสามารถในการเล่นเกมไป และไม่รู้ว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ เกมในวันนี้ที่เธอชนะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเธอไม่ได้แข่งกับทีมชั้นนำ ถ้าแข่งกับทีมชั้นนำ เธอจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน ก็เป็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างดุเดือดเหมือนกันค่ะทุกคน ก็เป็นการแสดงความคิดความเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีท่านหนึ่งนะคะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฉันมีความสุขมาก รักทุกคนเลย ทุกคนมีเสน่ห์มากๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เมื่อฉันเห็นคิมแชวอนยิ้ม ฉันก็มีความสุข เพราะเธอก็เปรียบเหมือนกับดวงจันทร์ สู้ต่อไปนะ คิมแชวอน สู้ๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ วันนี้ฉันสนุกมาก เกมการแข่งขันก็ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมานะคะ รวดเร็ว คล่องแคล่ว ยืดหยุ่น และชาญฉลาด การรับบอลและส่งบอลไปให้เซตเตอร์ คือคุณสมบัติที่ดีของลิเบโร นี่ก็เป็นคำชื่นชมที่คิมแชวอนได้รับจากแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้นะคะ มีแต่เสียงชื่นชมเธอทั้งนั้นเลยนะว่าเธอทำหน้าที่ได้ดีมากจริงๆค่ะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ การเล่นบอลสองของเซตเตอร์คนนี้เป็นอะไรที่น่าระทึกใจจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ การจ่ายบอลของพรพรรณสามารถหลอกคู่ต่อสู้ได้อย่างเนียนตา คอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันรักอเบอร์คอมบี้ เธอมีความสุขุมและเธอดูทรงพลังอย่างมากเวลาที่อยู่ในสนามแข่งขัน คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เห็นพรพรรณจ่ายบอลให้ชเวจองมิน ฉันรู้สึกดีใจมากๆ อยากเห็นชเวจองมินยิ้ม เธอน่ารักและสดใสเสมอ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ทีม IBK Altos ดูมีความผ่อนคลายในการเล่นอย่างมาก ดูไม่เครียดและมีความสุขทุกคนเลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ฉันมีความอุ่นใจอย่างมากเมื่อเห็นคิมแชวอนและพรพรรณอยู่ในสนาม มั่นใจว่าทั้งสองคนนี้จะสามารถพาทีมคว้าชัยชนะ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เมื่อในทีมมีคิมแชวอนมาแทนชินยันคยอง ฉันรู้ทันทีเลยว่าทุกคนจะสามารถดึงศักยภาพของตัวเองได้มากยิ่งขึ้น คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ดีใจที่เห็นมินกี้ให้กำลังใจน้องๆอยู่เสมอ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของพวกคุณ ขอบคุณสำหรับชัยชนะในวันนี้ เอาละค่ะทุกคนนี่ก็เป็นตัวอย่างคอมเมนต์บางส่วนนะคะที่ต่ายได้คัดเอามาจากหลากหลายช่องทางใน YouTube นะคะ ซึ่งก็ได้เข้าไปรับชมในวิดีโอต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขันนะ แล้วก็คัดเอามาให้แฟนวอลเลย์บอลได้รับชมกันค่ะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมีความคิดความเห็นกันว่าอย่างไร สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ หากต่ายแปลผิดหรือพลาดตรงไหน ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ